อุ๊ยคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ หล่ออ่ะ หล่อมากเลยโอ้โห
ครับ
หน้าตาดีอ่ะต้องทำความรู้จักหน่อยแหละ
เหมือนเสียงใครคนมือเรา
สวัสดี ชื่ออะไรหรอ หล่อจัง ไลค์รูปหน่อยดีกว่า หล่อทุกรูปเลยอ่ะ
เฮ้ยใครทักแชทมาเนี่ย ดูรูปซะหน่อย โอ้น่ารักจัง อ๋อ สวัสดีครับ เราชื่อเทค แล้วเธอล่ะ
ชื่อเทคเหรอเอาชื่อนุกนะ ยินดีที่ได้รู้จักจ้า
ยินดีที่รู้จักครับ มีแฟนยังครับ ขอเบอร์ได้เปล่า
อุ๊ยขอเบอร์แล้วด้วยอ่ะอืม อย่างนี้ต้องให้ฉันแล้ว นี่นะเบอร์เรา
ได้เบอร์มาแล้ว โทรหานุกดีกว่า
เบอร์ใครอ่ะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ รับดีไหมเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหล ใช่นุกป่ะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะเออใครคะ
นี่เราเทคนะ
เทคเหรอ
นุกทำอะไรอยู่
เออเราก็นั่งเล่นคอม
กินข้าวยังครับ
กินแล้วเทคว่ากินยัง
ยังไม่ได้กินเลย ออก
กินด้วยนะ
ครับ ออกไปข้างนอกกันไหม
ไปไหนอ่ะ
เราไปเจอกันที่ท่าน้ำป่ะ
อ๋อก็ได้นะกำลังว่างอยู่พอดีเลย
ไปเดี๋ยวเราพาไปเที่ยว
เออโอเคจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้ะ
พ่อดีครับแม่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีลูก
เอานั่งก่อนเร็วเร็วเร็ว
ผมซื้อของมาฝากครับ
อ้าวขอบใจมากลูกโอ้อะไรเนี่ย
มาทุกทีก็ซื้อมาให้
อ๋อกิฟเซตแก้วครับ
ทีหลังไม่ต้องก็ได้นะ
อืม
เรานุกอยู่ไหนครับ
กินอะไรมายังเนี่ย
ยังไม่ได้กิน
อ๋อน้องเหรอน้องตื่นหรือยังก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวพ่อตะโกนเรียกให้นะ นุกเอ้ยนุก
จ้า พ่อเมื่อกี้เรียกหนูทำไมหรอ
น้องนุกนี่หวัดดีพี่เขาสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะรู้จักกันไว้พี่เขาชื่อเต้เป็นเจ้าของไร่อ้อย แล้วก็มีบริษัทของตัวเองด้วยใช่ไหมพ่อมึง
ใช่เป็นเจ้าของไร่อ้อยที่ใหญ่ที่สุดจังหวัดกาญเลยนะลูกคนนี้แหละที่พ่อจะให้มาแต่งงานกับลูก
ใช่แล้วคนนี้แหละ
รู้จักพี่เขาไว้นะ
น้องนุ๊กครับพี่ซื้อดอกไม้มาฝากจากประเทศนิวซีแลนด์เลยนะครับเนี่ยโอ้พี่นั่งเครื่องไปเพื่อน้องนุ๊กคนเดียวเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้
นี่ของนอกเลยเหรอวะ
โอ้ทำไมถึงอย่างนี้
โอ้มันสวยจริงๆเลย
ไม่เคยพบไม่เคยเห็น
นี่น้องนก ไหว้พี่เขาสิลูกขอบคุณพี่เขา
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับ อ๋อ พ่อครับแม่ครับพอดีผมติดประชุมเดี๋ยวผมต้องไปประชุมก่อนนะครับ
อ้าวจะกลับแล้วเหรอลูก
ยังไม่กินข้าวกินปลากันก่อนเลยเนี่ยแม่อุตส่าห์ทำเนี่ย
เออไม่กินข้าวกับแม่ก่อนเหรอ
น้องนุ๊กเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะครับบ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ก่อน
อ๋อเออ
สวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะลูก
พ่อแม่พี่คนเมื่อกี้เขาเป็นใคร
อะไรของมึงวะเขาก็เป็นคนรวยในหมู่บ้านเรานี่แหละ
แล้วทำไมพ่อกับแม่ต้องยัดเยียดให้หนูด้วย
โอ้โห กูหามาให้มึงก็เอาไปเถอะ
หนูพ่อแม่ถามหนูสักคำไหมว่าหนูต้องการปะ
มึงอย่ามาบ่นวะกูหาคนดีๆคนรวยๆให้มึงมึงอย่าเรื่องมาก
พ่อแม่เข้าใจปะคำว่ารักอะความรักอะหนูมีแฟนอยู่แล้ว
โอ้ ยความลงความรักของมึง
เออพ่อกับแม่ได้กันไม่เห็นความรักเลย
ดงอ้อยนี่แหละข้างบ้านนี่แหละ
เออ
พ่อกับแม่ไม่เคยเข้าใจวัยรุ่นหรอก
มึงอย่ามาเรื่องมาก โอ๊ย
โอ้ยอีนี่นี่กลับมา
อีนั่นเนาะ กลับมานี่นะ
หูกูละงุดงิดอีห่าเลยเทเหล้าสิกูจะแดก
แป๊บหนึ่งแม่มึง เอาไป รู้ไหมว่าคุณเต้น่ะเขาร่ำรวยขนาดนั้นไม่นึกถึงพ่อแม่มันเลย
โอ้ย
พูดแล้วเซ็งเว้ยเครียดเว้ย คัด คัด
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตามีแต่ เรา
ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่เธอ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวและจะไม่มีความเหงา เข้ามากลั่นกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
แม้มีบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจแต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป เธอเข้าใจให้ อภัย คนอย่างฉัน คอยบอกหัวมืออื่นนี้ดวงดาวสิหายไปใส คอยบอกหัวมืออื่นนี้ท้องฟ้าสิเป็นจังใด แต่คอยก็หูหัวใจของคอย จะมีเพียงเธอรักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักและห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะร้อยคำฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ไป
ต่อให้โลกสลาย
หายไปกับตา
ต่อให้ดาวบนฟ้า
ลบเลือนห่างไกล
ใจฉันให้เธอ
มันเป็นของเธอรู้ไหม
ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวและจะไม่มีความเหงา เข้ามากลั่นกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป จะมีเพียงเธอ
เดี๋ยววันนี้ไปหาพ่อกับแม่แล้วนะ
รักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรัก
ไป
รักที่ห่วงใย
กันดีกว่า
ใจฉันให้เธอ
เนี่ยบ้านเราเนี่ย ตอนนี้แหละ เดี๋ยวเข้าไปหวัดดีพ่อแม่ด้วยนะ เข้ามากันสิ พ่อคะแม่คะ
อะไรวะนางนก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเออเออกองไว้ตรงนั้นแหละมึงพาใครไปอีกเนี่ย
ใครอีกเหรอวะ
แฟนหนูเองหน้าตาดีปะล่ะ
ใครวะกูไม่เห็นจะรู้จักเลยมึงไม่เห็นเคยบอกกูเลยวะ
โอ้ กูละกุ้มใจ
รอความพี่เต้อะไรของพ่อของแม่อีกอะไรก็ไม่รู้
กูดูก็รู้ว่าไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องมาคุยกับกู
แต่เขารักหนูจริงนะ
ไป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 โอ้กูไม่อยากฟังความรักของมึงเนี่ยจะอยู่รอแค่ไหน
ความรักกินได้ไหมวะพ่อกับแม่ลำบากขนาดไหนเนี่ย
เออ
พ่อกับแม่ก็เป็นอย่างนี้แหละไม่เคยเข้าใจวัยรุ่นหรอก
วัยรุ่นหาอะไรคุณเต้รุ่นคุณเต้รวยมึงต้องแต่งงานกับคุณเต้มึงรู้ไหมว่าต้องแต่งงานกับคุณเต้ไอ้นี่ใครก็ไม่รู้ตังก็ไม่มีกูรู้ไม่มีตังออกไป
เออมึงอยู่กับเขามึงก็สบายเป็นคุณนายนั่งเฉยๆเออ ออกไป
กูไม่กินแล้วข้าวเคิล
ไปหากินเหล้าดีกว่าไป
เองเมื่อกี้อย่าไปใส่ใจเลยนะที่พ่อกับแม่เราพูดอ่ะเขาก็พูดไปงั้นแหละตามภาษาผู้ใหญ่อ่ะ
เอาแล้วคุณเต้คือใคร
เออ ก็คนที่พ่อกับแม่จะให้แต่งงานด้วยดิ หนูไม่อยากแต่งงานด้วยเลยอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่ารวยงูนี้งั้นคือหนูไม่ชอบอ่ะไม่รู้จักกันจะให้แต่งงานกันได้ไงล่ะจริงปะล่ะ ลูกรักเทคนะ
แล้วจะให้เด็กทำยังไงในเมื่อพ่อแม่นุกไม่ชอบหน้าเทค
เออเทค หนูก็ไม่อยากจะแต่งงานหรอกเดี๋ยว วันไหน เขาต้องจับเรามั่นแน่เลยอะเราก็ไม่รู้ทำไงอะเฮงช่วยนุกหน่อยสิ
เราก็ช่วยยากว่ะในเมื่อพ่อแม่เธอไม่ชอบหน้าเราแบบนี้
เทคไม่รักเราแล้วเหรอ
คำว่ารักก็พูดได้นะแต่ครอบครัวเธอไม่รับเราอ่ะ ให้เราทำยังไงล่ะ ก็ใช่สิเราไม่ได้รวยเหมือนคุณเต้อะไรที่พ่อแม่เธอชอบนี่เราเป็นคนไม่มีเงินเราขอตัวก่อนนะ
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหน เลยแค่อยากให้เธอ รู้ฉันยังรักเธอเหมือนเคยเสียงร้องของหัวใจ ร่ำร้องหาแค่เธอ อยากมีเธอเคียงข้างฉั เหมือนเดิม แม้เนิ่นนานไม่เคยเปลี่ยนหัวใจ แค่ได้ขอมีเธออยู่ ไม่เคยขอสิ่งใด นึกถึงวันวาน ที่มีเธอข้างกายจะไม่ไปรักใคร รอแค่เพียงเธอ อยากจะขอแค่
เรื่องแก่สองคนนี้มันเป็นมารความรักของเรา เราต้องกำจัดมันทิ้ง ในเมื่อมันเห็นว่าเราจน เรายังครองใจนุกไม่ได้
ผมก็เข้ามากันเลย
อ๋อแม่มึงกินเหล้ากัน
มามา
เต้กูไม่หาเหมือนกันวะเนาะ
อืม โอ้พูดถึงนางนุกนี่มันก็ไม่เชื่อฟังเลยเนาะ บอกให้แต่งงานกับคุณเต้นี่มันก็ไม่ใครก็ไม่รู้จัก
แล้วมันพาใครมานักหนาเนี่ยโอ้
จนก็จนกระดกเลย
ไม่เหมือนพวกเราเนาะ
อีแก่เอ้ย
ใครมาพาหัวกู ใคร
โอ้ยแค่นี้ก็สิ้นฤทธิ์แล้วสิวะ ไม่มีใครมาขัดขวางความรักฉันได้หรอก แก่เอ้ย
พ่อแม่ จะอยู่กับใคร
เฮ้ยไม่ได้ทำ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ
เพลง เพลงพ่อแม่เราตายแล้วอะ
เนี่ย อย่ายุ่งกู ไม่ได้ทำอย่ายุ่งกับกู
เพล ง
อย่ายุ่งกับกูไปออกไป
เพลงเป็นไรเนี่ยทำไมเพลงไม่ฟังเราเลย
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไปเลย มึงอย่ามายุ่งกับกู สวัสดีครับตำรวจ
สวัสดีครับ
ผมจะมามอบตัวครับ
คดีอะไรครับ
คดีที่มีคนแก่สองคนถูกฆ่าตายครับ
นั้นทางเราต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับผม
ครับ ผมมามอบตัวครับ
ทำไมเพลงต้องฆ่าพ่อแม่เราด้วย
เป็นเพราะเรารักนกต่างหาก ความรักทำให้เราตาบอดเลยทำสิ่งที่ไม่ดีขาดสติจนต้องเกิดเหตุฆ่าพ่อแม่ของเธอ เราขอโทษด้วยแล้วกัน
พ่อแม่เราเลยนะพ่อแม่เราก็พูดไปงั้นแหละพ่อแม่เราก็อยากได้ลูกเขยที่มีเงินมีตังค์เพชรฟังเราอยู่ปะเนี่ยเพชร เพชรคิดอะไรอยู่
เราไม่ใช่พี่เต้นะ เราขอตัวก่อน
เพชร
พอแล้ว